วันนี้เปรี้ยวจะพามาทำไข่ตุ๋นในกระทะแบบละเอียดกันเลยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆทำแล้วอร่อยหอมกระเทียมเจียวสุดๆค่ะ ว่าแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยจ้า เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วใส่น้ำมันลงไปประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมสับประมาณ ห้า กลีบนะคะ เปรี้ยวก็จะเจียวให้เหลืองกรอบแบบนี้แล้วตักพักไว้ค่ะ จากนั้นเปรี้ยวจะตักน้ำมันออกนะคะ ให้เหลือเล็กน้อยค่ะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วใส่หมูสับลงไปประมาณ หนึ่ง ขีดค่ะแล้วผัดให้หมูสับของเราสุกเลยนะคะ ก็จะผัดหมูสับไปเรื่อยๆนะคะ จนสุกเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เปรี้ยวก็จะตักใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ ตักหมูสับพักไว้เสร็จแล้ว เปรี้ยวก็จะใช้กระทะใบเดิมนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ขั้นตอนนี้เพื่อนๆอย่าลืมเบาไฟให้เป็นไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นไข่เราจะไหม้ก่อนสุกค่ะ และเปรี้ยวก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป สาม ฟองค่ะ ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เปรี้ยวก็จะใช้ช้อนนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะจากนั้นจะเติมพริกไทยลงไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ก็ตีไข่ให้เข้าส่วนผสมอีกทีนะคะ แล้วปิดฝาค่ะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ เราก็จะได้ไข่ตุ๋นที่ใกล้จะสุกแล้วค่ะ จากนั้นเปรี้ยวก็จะเอาหมูสับที่รวนไว้นะคะ มาโรยลงบนหน้าไข่เลยค่ะ แล้วก็ผักสดของเราก็จะเป็นต้นหอมกับขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็เอากระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ตั้งแต่ตอนแรกมาโรยที่หน้าไข่ได้เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าตอนนี้หิวข้าวมาก จากนั้นเปรี้ยวก็จะเหยาะซอสโชยุนะคะ ลงไปที่บนหน้าไข่สักเล็กน้อยค่ะ นี้เราก็จะได้ไข่ตุ๋นกระทะที่น่าทานและรสชาติอร่อยด้วยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้จ้า